ค่ะ วันนี้มิลินจะมารีวิว ไอศครีมโคนยูนิโคนนะคะ นี่ โอ้โห มิลินมาสาธิตเลยก่อน เราก็บีบ อันนี้มันคือที่วางใส่โคนนะ
แม่ไข่
นี่
แม่
เดี๋ยวเราโชว์กล่องก่อน นี่ ซื้อที่เซเว่น 25 บาทมั้ง ถ้าจำไม่ผิด นี่ค่ะมิลินโชว์ดิ โชว์กล่องให้ดูหน่อย นี่ ยี่ห้อยูนิโคน My DIY 7 Only ในกล่องก็จะมีเวเฟอร์โคน 5 โคน ท็อปปิ้ง 1 ครีมสติ๊กเกอร์ 5 ชิ้นนะคะ อ่ะ ขั้นตอนแรก อ่ะ ถือโคนก่อนค่ะ วางนี่ เขาจะมีช่องให้ใส่ นี่ค่ะ กดตรงนี้เพื่อวางโคน ปึ๊บ วางโคนลงไป
แล้ว
บีบเป็นไอศครีมโคนลงไป แต่มันเป็นครีมหวานๆนะ
เชียงใหม่
กินแล้วต้องแปรงฟันนะคะ เด็กๆนะ ยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จ มิลินรอก่อน ต่อไปเติมท็อปปิ้ง มิลินนั่งใหม่ค่ะ อันนี้เราก็หัดมิลินให้นั่งใหม่นะ ชอบนั่งท่า W อะไรติดปาก เดี๋ยวคุณแม่เติมท็อปปิ้งลงไปก่อน โอ้โหน่ากินสุดๆเลย
ไข่เย่
และก็เสร็จแล้ว มายูนิคอร์น
จริง
อร่อยไหมคะ เยี่ยมเยี่ยมดิไอติมยูนิคอร์นนะคะ มิลินก็ขอไปก่อน ขอไปชิมให้อร่อยชื่นใจก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเลย บ๊ายบาย จุ๊บเด้อ